ตอนของการเปิด
บาตรที่เผาแล้ว
ว่าไป
ก็ บาตรที่เผาแล้วก็นี่ก็เผารอเราประมาณสักวันครึ่งครับ โดยประมาณ คือความจริงอ่ะเผาวันหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งตอนเช้าก็สามารถเปิดได้แล้วครับ นี่เราจะมาเปิดดูครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่อันนี้พิเศษหน่อยผมเผาไปร่วมสามวันครับ
เป็นบาทอะไรครับอันนี้บาท
อันนี้เป็นอันนี้เป็นบาตรทรงมะนาวครับ ผมเป็นบาตรเป็นบาตรตี
ใช้อะไรทำครับดินหรืออะไร
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นบาตรเหล็กเอ้ยเป็นบาตรสแตนเลสครับอาจารย์
อ๋อสเลด
ครับ เดี๋ยวจะมาดูกัน
สเลดแล้วซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อซื้อมาจากบ้านบาตรครับ ผม
ตีเองก็บอกครับ
อันนี้อันนี้ที่บ้านบาตรเขาตีเองครับ ตีมือครับ เป็นบาตรโบราณครับ ตีแบบโบราณ
ตีมือก็เจ็บไม่เจ็บครับ
<laughs> ตีมือคนตีนั่นเลยครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเปิดดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวต้องหาอะไรภาชนะรองให้ดีก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเวลา ยกมาจะได้ สะอาดหน่อย ครับ เราก็จะมาเปิดดูกันอย่างร้อนอยู่เลยครับ <laughs> นี่เผาสามวันนะครับ ดูครับ
ระวังมันจะเบิดนะครับโอ้
อื้อหือครับควันคอหมูนะครับ ฝาบาทก็มีนะครับ อ๋อเป็นไง <laughs> อ้าว
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงอาจารย์แค่นี้ก็พอแล้ว ฝาบาทก็
ฝาไหม้ไปแล้ว
ก็
ฝาบิดไปแล้วนะ
ไม่บีด
<laughs> บิดนะ
ครับ เดี๋ยวเราก็มาทิ้งไว้เย็นหน่อยแต่ก็มีนิดหน่อยก็ปล่อยมันครับ ก็ไม่ต้องไปสวยงามมากอะไรครับ เดี๋ยวเราไม่ต้องมาทิ้งไว้เย็นซะหน่อย
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ
ครับ สรุปแล้วครับ เผามาแล้วร่วมเรามาสองวันครึ่งครับ บาทก็ยังไม่เป็นไรครับผม ที่เผาสองวันครึ่งเพราะว่ามีการ เผาเอ่อเขาเรียกว่าบ่มบาตรเผาพระ ไปในตัวเพื่อไม่เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ ไม่เปลืองทรัพยากรโลกครับ อืม อืม เอาละครับ ต่อไปเราก็จะออกมาเราก็จะทิ้งไว้เย็นหนึ่งครับผม อ่า ร้อนครับเดี๋ยว
ไหวไหมไหวไหมไม่ไหวก็วางไว้ก่อน
ไหวมั้ง เดี๋ยว ตอนนี้ถ่ายแดงๆหน่อย
ก็ปล่อยสักเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปจับมันนะมันจะเกิด เป็นลายมือ
อ๋อก็ผ้าจับนะอาจารย์
ต้องปล่อยต้องปล่อยเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนั่นมาให้มันเย็นก่อน
ปล่อยให้มันเย็น
อ๋อต้องปล่อยให้เย็นก่อนครับ
งั้นจะเป็นลายต้องปล่อยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยตรงนี้
ครับผม
เพราะมันจะเปลี่ยนเพราะความเย็นกับความร้อนโดนกันมันจะเปลี่ยนมันมีลายนิ้วลายของเลย
อืม โอ้อาจารย์ตรงนี้ดำปิดเลย
ต้องปล่อยแล้วปล่อยสักพักนึงจนกว่าเขาจะคลาย เย็นมาแล้วเอ้ยอย่าไปอย่าเพิ่งไปปาดมันสิไปปาดแล้วมันจะเกิด ปฏิกิริยาปล่อยเขาเลยปล่อยเขาคลายเอง
เอาปล่อยไปเลย
อ่าปล่อยเขาคลายเองอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีรอยนิ้ว อ่าต้องปล่อยเขายานเย็นเองสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาขึ้นมา
ครับก็ตามนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เย็นแล้วครับ
อืม
ขอบคุณครับ